ป้อนนี่นี่ก่อนบ่จังกินแม่
จ้ะ ก่อนเนเน่ก่อน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกรรมกร
ก๋วยเตี๋ยวกรรมกรหลัง หลังพระไงครับผม เดี๋ยวป้อนนี่นี่ก่อน
เอาน้ำลูกหิวน้ำ
เอาได้โตพอดี ถ้าโตบ่ว่างจะหน่อยก็สิบ่พานางดอก อืมอยู่ใต้ห่มขาม หลังพระใหญ่เด้อครับ นี่
นี่ของเนเน
ให้นี่นี่กินก่อน
่
ไม่ต้องปรุงครับผม เส้นนี้ยังแม่
เส้นบะหมี่อันนี้บะหมี่
เฮ้ยพริก
พริกพริกพริก
พริกพริกพริก เล่นไม่ได้ลูก อืม อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยบอกป้าป้านะสุจ้าก็ไหมสุจ้าก็ สุจ้าพร้อมจ้า แซ่บ
แซ่บ
อร่อยไหมบอกป้าป้านะนะอร่อย อร่อย
เดี๋ยวพ่อแม่จังสิกินนะครับ ป้อนลูกก่อน
ไปใช้ไปสร้าง
<laughs> ไปยิ้ม ยิ้มให้คนดีดี มื้อวานเพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นยิ้มให้ คนหนึ่งคนหนึ่งหลับตาสั่งใส่เพิ่นแหมพี่น้อง <laughs>
เออ นี่นี่แต่งตัวบ่นั่นนะ เพิ่นก็เด็กน้อยบ้านนอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปจ้าจ้านะ
อืม
นี่ จ้ะ
เขาเจ้าก็
อืมเขาเจ้าก็
ลูกเราก็ไม่น่ารักกับคนอื่นเสมอไปเราก็ต้องเข้าใจ
แม่น แม่นแต่ว่าก็
เด็กหน่อยเนาะ
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยาก
อยากหยอกอยากทักทาย
อืมอยากหยอก
ก็บ่ได้ทักทายหยังได้ยิ้มให้ซื่อจ้า
อืมยิ้มแล้วก็จ้าจ้า
อืม เห็นแต่แพรวาวาดอก
เพิ่นผัด
เฮ้ย
โอ้โอ้ยฮ้อนมาลูก นี่แม่ขอโทษ
<laughs> เฮ้ยขนลุกเลย
อ้าวอันนี้ของแม่กินก่อนบ่แห้ง
ครับ
จ้า
จัดหนัก
จ้า
โอ้
ทำเป็นน้ำตกหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวจังกิน มันจังเส้นแค่ว่าสั่งอันนี้มันจังบ่อืดครับ ตอนนี้นี่ข้าวเดียวพี่น้อง พ่อกับ
นี่นี่กินหยังก็กิน
พ่อกับแม่ค่อยกินทีหลัง อร่อยไหม อร่อยไหม อืม อยู่หลังพระใหญ่นี่ล่ะครับ ตาหน่อยกับแพรวามาต้องแวะทุกเที่ยครับผม
มันแซ่บพี่น้อง
มันแซ่บ จ้า
เห็นเพิ่นจ่าย
ถ้าเห็นคนสิทุจ้าครับ <laughs>
เพิ่นก็แนะนำมาพร้อมเดะตอนแรกแพรสิสั่งเส้นเล็กให้เนเน่
อืม
เพิ่นบอกว่าเส้นเล็กมันสิเหนียวไป ป้อนเด็กน้อยต้องเอาเส้นเหลืองเพิ่นว่า มันจั่งบ่เหนียวเลาว่า
สิ มันสิเที่ยงแล้ว ลูกค้าเลาก็เริ่มทยอยเข้าแล้ว ด้า อ้ำ
ดีอย่างคือเพิ่นนั่งอยู่ซื่อซื่อเมาะๆแมะๆ เราพาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นแหมพี่น้อง เพิ่นบ่ดื้อบ่ ยามพาออกมาข้างนอกเพิ่นสิรู้จักความแหน่หน่อยหนึ่ง ยิ้มหวานให้ป้าๆน้าๆแหน่ยิ้มหวาน
เอ้ย กินเสร็จมามี มาแซ่บกับเนเน่ครับผม เบิ่งของแพรวา หมูเด้ง กระเทียม อืม บ่มีช้อนน้อยเนาะ บ่กินแล้วแม่บ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้ว เอากินน้ำก่อนเถอะ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
พอแล้ว ก็กินได้หลายคำอยู่
กินได้หลายอยู่จ้ะอ่ะ
เอาน้ำ น้ำ เอาแม่กิน เดี๋ยวขอจิเมืองให้
มาพี่น้อง น้ำกัน
<laughs> กินดูด ดูด ดูดกิน หน้าเป็นหยังก็เป็นตุ่มวะ หน้านี่นี่เป็นหยังแม่
จ้ะ
อุ้ย ไอ้ขี้ดื้อนี่ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหม ฮะ อิ่มแล้วใช่ไหม เป็นเล็ก เป็นยังไง นัวบ่
อืม อืมมันเหนียวคือละว่า
ฮะ
มันเหนียวคือละว่า
อืม ไปพี่น้องไปก่อนครับผม ให้แพรวากินก่อน เดี๋ยวตอนไหนเอานี่เนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่นเริ่มกวน เพิ่นสิเริ่มไปแล้ว เริ่มย่าง ไปก่อน สวัสดีครับ